หนูนา คิดได้แค่นี้เหรอ สมองอะมีไหม ทำงานห่วยแตกแบบเนี้ยใครเขาอยากจะจ้างต่อ นี่ฉันจ้างคนหรือควายมาทำงานกันแน่เนี่ย
ขอโทษนะคะคุณเจน เดี๋ยวหนูเอากลับไปแก้ก็ได้ค่ะ
ดี ฉันจะให้โอกาสเธออีกครั้ง ถ้าไม่ผ่าน เตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลย
ค่ะ
นี่เป็นโปรเจกต์สาขา2ครับคุณเจน
ห่วยแตก ไม่ได้เรื่อง แค่ฉันดูหน้าแรกก็ไม่ผ่านแล้ว ทำงานใช้สมองหน่อยสิ ให้มันคุ้มกับค่าจ้างที่ฉันจ้างหน่อย งานง่ายๆแค่นี้ยังทำไม่ได้เลย
ผมขอโทษครับคุณเจนเดี๋ยวผมจะ รีบแก้ไขคุณเจนอยากแก้ตรงไหนบอกได้นะครับ
แก้มาให้หมด อย่าทำให้ฉันผิดหวังล่ะ ไม่งั้นคุณเตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลย
ครับคุณเจน
คุณเจนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณเจน
พนักงานคนอื่นๆหายไปไหนหมด
เออ ยังมาไม่ถึงอะค่ะคุณเจน ส่วนพิมพ์เขาโทรมาแจ้งว่าอาจจะมาสายนิดนึงอะค่ะ เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุนะคะ
โทรไปบอกเขานะ ว่าไม่ต้องมาละ ให้พักไปเลย
ค่ะคุณเจน
แม่บ้าน เวลานี้แล้วยังทำงานไม่เสร็จอีก พนักงานเขาเข้ามาทำงานกันหมดแล้วนะ อย่าให้ฉันเห็นอีกนะ ไม่งั้นฉันหักเงินเดือนเธอแน่
ค่ะคุณเจน
ไปชงกาแฟไหมฉันแก้วหนึ่ง
ได้ค่ะ
ตั้งแต่ภรรยาบอสเข้าออฟฟิศมาเนี่ย โดนบ่นจนหูชาไปหมดเลย มีใครไม่โดนบ่นบ้างเนี่ยคะ
ใช่ค่ะคุณหนูนา ฉันน่ะ โดนบ่นทั้งเช้าทั้งเย็นจนหูชาไปหมดแล้วค่ะ เออ เดี๋ยวฉันรีบไปชงกาแฟก่อนดีกว่าค่ะเดี๋ยวจะโดนดุเอา
รีบไปเลยฉันทำงานต่อละ
ค่ะ อุ๊ย คุณเจนคะ กาแฟค่ะ
หืม นี่ใช้มือหรือใช้ตีนชงกาแฟเนี่ย ทำไมรสชาติถึงได้ห่วยแตกขนาดนี้
ฉันขอโทษค่ะคุณเจน ฉันไม่รู้ว่าคุณเจนดื่มรสชาติไหนอะค่ะ
ไม่แปลกใจเลย ว่าทำไมเธอถึงเป็นได้แค่แม่บ้าน ชงกาแฟมันเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะ มันไม่ใช่งานที่ต้องใช้สมองด้วย งานง่ายๆแค่นี้ถ้ายังทำไม่ได้ ก็กลับไปเลี้ยงควายที่บ้านไป
ฉันขอโทษจริงๆค่ะ เดี๋ยวฉันไปชงมาให้ใหม่นะคะ
ไม่ต้อง จะไปไหนก็ไป ก่อนที่ฉันจะไล่แกออก
ค่ะ
เชิญ
นี่เป็นโปรเจกต์ที่คุณเจนให้ไปแก้ครับ คุณเจนลองดูก่อนนะครับ
นี่แน่ใจแล้วเหรอว่าแก้แล้ว คุณจะให้ฉันส่งโปรเจกต์ที่ห่วยแตกแบบนี้ไปให้ลูกค้างั้นเหรอ ฉันลงทุนเป็นล้านๆแต่คุณกลับมีปัญญาทำได้แค่นี้ ถ้าเกิดลูกค้าไม่เซ็นสัญญาขึ้นมา คุณจะรับผิดชอบไหวไหม
ผมขอโทษนะครับคุณเจน ผมขออนุญาตแก้ใหม่ให้ได้ไหมครับ
นี่คุณจะให้ฉันมานั่งเสียเวลากับพนักงานห่วยแตกแบบนี้เนี่ยเหรอ ทำงานแก้แล้วแก้อีก คุณคิดว่าฉันควรจะจ้างคุณต่อไหม ออกไปได้แล้ว
ครับคุณเจน
ไม่ได้เรื่องเลยสักคน
คุณเมิ่นคะ เป็นยังไงบ้างครับ ไปเสนอโปรเจกต์ใหม่ให้คุณเจนนะคะ
ผมน่าจะถูกไล่ออกอะแต่ ผมก็คิดจะลาออกอยู่แล้วล่ะ เจอเจ้านายอย่างเงี้ยมันไม่มีกำลังใจทำงานเลย ไม่เคยชม เอาแต่ติ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจเขา ผมเครียดอะ ผมว่าผมหางานใหม่ดีกว่า
ฉันก็คิดเหมือนคุณเลยอะค่ะ งานหนักฉันพอสู้นะคะ แต่นี่เจอเจ้านายแบบเนี้ยใครจะไปทนไหวล่ะคะ หมดกำลังใจหมด สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีครับบอส สวัสดีครับ นี่มีอะไรกันหรือเปล่าครับ สีหน้าดูเคร่งเครียดจัง เรื่องงานมีปัญหาอะไรหรือเปล่าครับ
ถ้าเป็นเรื่องงานพวกผมคงไม่เครียดขนาดนี้แล้วครับ
เออ หมายความว่าไงล่ะครับ หนูนา คุณมีอะไรจะเล่าให้ผมฟังไหม
ไหนๆก็ไหนๆแล้วงั้นฉันขอพูดเลยละกันนะคะ พวกฉันสองคนคิดจะลาออกค่ะ
เออเพราะอะไรอะครับ เพราะเรื่องงานเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ใช่เรื่องงาน ก็ต้องเป็นเรื่องภรรยาผม ผมเข้าใจแล้วแหละ พวกคุณอย่าเพิ่งตัดสินใจลาออกกันนะครับ เดี๋ยวเรื่องนี้ ผมจะเป็นคนจัดการเอง นา นี่ คุณเป็นอะไรหรือเปล่า คุณร้องไห้นี่
เปล่าค่ะบอส เดี๋ยวฉันขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะ นี่ คุณโดนเจนดุมาใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมจัดการเอง คุณไม่ต้องร้องนะ เจนครับ ผมมีเรื่องอยากคุยกับคุณหน่อยอะ เรื่องพนักงานอะ
ทำไมคะ พนักงานพวกนั้นมันไปฟ้องอะไรคุณอีกเหรอคะ คุณคะ พนักงานที่ไม่ได้เรื่องแบบนั้นน่ะ คุณไม่ต้องไปเสียดายมันหรอกค่ะ เรามีเงิน เราสามารถจ้างคนที่เก่งกว่าพวกนั้นได้อยู่แล้ว
เจน แต่การเป็นเจ้านายที่ดีเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเราจะมีเงินอย่างเดียวนะ เราต้องมีความเห็นอกเห็นใจพวกเขาด้วย
คุณจะแคร์เขาทำไมล่ะคะ ในเมื่อเราจ่ายเงินให้เขา เขาทำงานให้เรา มันก็แฟร์ๆแล้วไม่ใช่เหรอคะ คุณจะไปเกรงใจเขาทำไม
มันก็ใช่อยู่นะเจน แต่ เจนลองคิดตามผมนะ เราจะไม่สามารถประสบความสำเร็จได้แบบทุกวันนี้เลยนะ ถ้าไม่มีพวกเขาอะ มันก็เหมือนน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่านั่นแหละเจน
คุณจะสื่อถึงอะไร ฉันไม่เข้าใจอ่ะ
ถ้าเราให้ใจพวกเขา พวกเขาก็ให้ใจเรา ลำพังแค่คุณกับผมเนี่ย เราไม่สามารถทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเองหรอกนะเจน ถ้าไม่มีพวกเขาอะ ผมไม่อยากให้คุณมองพวกเขาว่า เป็นแค่พนักงานคนหนึ่ง แต่ผมอยากให้ คุณมองพวกเขาว่า เป็นเหมือนครอบครัวของเรา ที่ช่วยกันสร้างบริษัทนี้ จนประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ไง
ฉันเข้าใจแล้วค่ะ ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ ที่คอยเตือนสติฉัน แล้วฉันก็ขอโทษคุณด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรหรอกคุณ แต่ คุณพร้อมที่จะขอโทษพวกเขาไหม การขอโทษเนี่ย มันไม่ได้เป็นการเสียเกียรติหรือเสียศักดิ์ศรีอะไรหรอกนะ แต่ว่ามันเป็นตัวอย่างของผู้นำที่ดีนะฮะ
ฉันพร้อมแล้วค่ะ ฉันพร้อมจะขอโทษพวกเขาแล้วค่ะ
โดนด่าแน่เลยอะ
ไงดีเนี่ย นิ่งๆไว้
คือ ฉันอยากจะมาขอโทษทุกคนน่ะ ที่พูดไม่ดีกับทุกคนไว้ ทุกคนคงแปลกใจใช่ไหมล่ะ แต่ฉันขอโทษจากใจจริงเลยนะ ทุกคนพอจะให้อภัยฉันได้ไหม เรามาเริ่มต้นกันใหม่ ช่วยกันสร้างบริษัทนี้ ต่อไปนี้ เรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะ ตกลงไหม
ตกลงค่ะคุณเจน แบบเนี้ยฉันยอมถวายหัวฉันให้บริษัทเลยค่ะ
ใช่ครับคุณเจน ผมจะช่วยพัฒนาบริษัทแห่งนี้ให้ดียิ่งขึ้นไป
ฉันก็ด้วยค่ะ ฉันจะตั้งใจทำความสะอาดให้บริษัทเราน่าอยู่ยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ จะไม่ให้มีมดแม้แต่ตัวเดียวเลยนะคะ
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ช่วยกันสร้างผลงาน ทำให้บริษัทนี้ ก้าวไกลมาถึงทุกวันนี้ครับ
เคนคะ โบนัสปีนี้ซองน้ำหนักหน่อยนะคะ